ภาพล่าสุด ตองภัครมัยหลังหายไป 4 ปี หลังหายหน้าหายตาจากวงการไป 4 ปี หายไปช่วงหนึ่งเลย เราติสจริงๆ เราไม่อยากทำงานก็คือจะไม่รับงาน ตอนนั้นก็อยู่บ้านเฉยๆ เลี้ยงสุนัขฟังเพลงประมาณ 4 ปี เรารู้สึกว่าช่วงระยะเวลาก่อนหน้านั้น คือทำงานหนักมาก ทำงานทุกวัน ถ่ายละคร 3 เรื่อง ศุกร์เสาร์อาทิตย์ต้องไปร้องเพลงอีก รู้สึกว่าชีวิตไม่ไหว เราเลยแบบไม่เอาแล้ว เราไม่เป็นตัวของตัวเองด้วย มันเหนื่อยจริงๆ จนต่อมาชาวเน็ตสงสัย ตองภัครมัยมีบุตรหรือเปล่า หลังโพสต์ภาพบ่อยๆ เจ้าตัวแจงแค่เห่อหลานหนักมาก เรียกว่าใครที่ติดตามไอจีของตองนั้น มักจะเห็นเธอโพสต์ภาพกับน้องน้อย จนหลายคนแอบแซวว่าซุกบุตรหรือเปล่า งานนี้เจ้าตัวขอรีบเคลียร์เป็นหลาน ที่ตอนนี้เห่อหนักมาก ส่วนพอถามว่าเห่อหลานแบบนี้อยากมีบุตรเป็นของตัวเองเลยไหม เธอก็ตอบว่าขอเลี้ยงหลานดีกว่า ส่วนเรื่องที่หลายคนห่วงว่าจะไม่มีคนดูแลช่วงบั้นปลายชีวิต หมดกังวลได้เลย เพราะว่าเธอวางแผนไว้เรียบร้อย ต่อมาตองยังเปิดใจ เรื่องเคยโดนว่าสมัยอยู่ในวงการ หุ่นไม่สมอยู่ในวงการ ทำไมต้องมาเล่นกับพระเอกที่หล่อมาก ตอนนั้นเขาคือ number one ใครที่เคยคิดว่าตองอยากขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจให้ต้องฮึดขึ้นมา ตองอยากบอกหลายๆคนว่า คนเอาความรู้สึกนั้นมันทำให้เราดีขึ้น ทำให้เขารู้สึกเลยว่าเราแบบนั้นไม่ได้แล้วนะ ซึ่งตองภูมิใจ 1 ปีลด 28 กิโลกรัม เรียกได้ว่าปัจจุบันหุ่นสวย แถมยังบอกว่าตอนนี้ไม่อยากมีแฟนแล้วอีกด้วยล่ะค่ะ